ตอนนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับช่างไปอยากได้ เอ่อปูนปั้นด้านบนเนี่ยเก็บเอาไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกของบ้านหลังนี้ เพราะว่าเราดูแล เอ่อ บ้านหลังนี้มาตั้งแต่นานแล้วอะหลายปีแล้ว นะ ดูแลนี่คือเราดูแลพวกวัตถุโบราณต่างๆเดี๋ยวเราจะย้ายเรือนไม้ เนาะไป ปลูกที่ประจวบ เออจริงนี่เดี๋ยวเราจะ
จริง
ย้ายเรือนไม้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยแล้วเราไปปลูกที่ประจวบ
ต้องขน
เนอะวะ
ขนเครื่องบินไหม
ใช่เราจะ เรายกใส่รถเครนเลย นะเอาเครนยกแล้วก็เดี๋ยวใส่รถคันใหญ่เลย นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีหนึ่งถ้าสำเร็จก็ เออเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเรา ดูแลรักษา เรือนหลังเล็กได้ไงตรงนี้เราเรือนหลังใหญ่เราดูแลไม่ได้เพราะว่าคนซื้อเขาต้องทุบอยู่แล้วนึกออกปะแล้วก็ปูนเนี่ยมันไม่สามารถตัดได้เราย้ายไปได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาส่วนต่างๆที่สำคัญไป นะแล้วเรือนไม้เราขนไปได้ทั้งเรือนเลย นะโอเคเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงบ้างเราต้องขอบพระคุณ เอ่อ ท่านเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เอ่อ กลุ่มญาติญาติแล้วก็ก็เหมือนกับผมเป็นลูกหลานนะเนาะก็เหมือนกับผมเอ่อนำบ้านไปปรุงไปทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดคุณคุณต้องจำได้นะเดี๋ยวว่าเพราะยิ่งหน่อยมันจะเป็นสิ่งที่มันสำคัญต่อเนื่องไปถึงคุณคุณด้วยเข้าใจปะนะอันนี้สำคัญนะเดี๋ยวเจอกันนะเจอกันนะ
ครับเจอกัน
นะแล้วก็สวยงามนะ สวยงามไหม
สวยงาม
โอเค